ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลลำเพลิน Official ครับ ขณะนี้ทีมงานเริ่มลงมือครับ เริ่มลุยครับ ติดตั้งจอ แอล อี ดี ครับ แล้วก็ติดตั้งระบบไฟครับ เริ่มลุยแล้วพี่น้อง ระบบ เช็คระบบเซตก่อนเที่ยงนะครับมื้อนี้ เพราะช่วงบ่ายๆก็ ประมาณบ่ายสามครับ จะมีการซ้อมโชว์อีกรอบหนึ่งครับ ก่อนที่จะมาโชว์ จัดชุดใหญ่ให้พี่น้องได้เบิ่งเปิดฤดูกาลใหม่อีกรอบ ในค่ำคืนนี้ครับ บัตรหน้างานราคาหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับพี่น้อง ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ถ้ามาบ่ได้นะครับก็เข้าชมกลุ่มปิดครับ บัตรราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับ มาเบิ่งครับ เบิ่งโชว์ เบิ่งชุด เบิ่งว่าจะ ยิ่งใหญ่ขนาดใดนะครับ บอลอยู่บอลก็ยังลุ้นเลยครับพี่น้อง เพราะว่าบอลก็เห็นแค่โชว์ เห็นแค่หยังนะครับ เห็นแค่ซ้อม เห็นแค่หยัง แต่ว่าบ่ได้ทันได้เห็นชุดเห็นหยัง กะมาถาเบิ่งถาลุ้นไปนำ พี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละครับ ถาลุ้นถาเบิ่งพร้อมกันครับ กะเดี๋ยวรอทีมระบบติดตั้งเสร็จนะครับ ทีมบอลก็จะ ไปเดินสายด้านหลังอีกรอบหนึ่งครับ เพื่อให้เพิ่นขึ้นคานขึ้นจอ แอล อี ดี นะครับ เพราะว่ามื้อเช้านี่บอล ได้ถอดออกนะครับ ถอด แล้วก็เอารถเครื่องปั่นไฟไปเติมน้ำมันนะครับ ตอนนี้ทุกระบบ กำลังเข้ามาเตรียมความพร้อมนะครับ ทั้งระบบคาน ของแผนก ของประดับนะครับ แล้วก็จอ แอล อี ดี แล้วก็ระบบไฟกำลังดำเนินการนะครับ กำลังเร่งมือกำลังลงมือครับ กำลังเร่งคน เร่งลุยครับ
หกเดือนแล้วนะแม่ ยาลงไส้แม่ ลงไส้
ยาอีหยังจ้ะ
ลงไส้
โรคไต
แต่ไม่ใช่คุมมีหมด
ไอ้เฉลียวอยู่บ้านใดเด่น
ผมอยู่มุกดาหาร
มุกดาหาร
ผมไม่ยาประสาทได้ไหมยาลงไต
เป่าดีๆดูโรคไต
ลงไต
โรคไต
โรคไต ก็ที่จะเกลียดทำไม
ผู้บอกข้างที่จะ
เว้าไปทางศรีสะเกษคนมุกดาหาร
ยังมาถามว่าเฉลียวอยู่ อำเภอใดนะว่าอยู่มุกดาหาร
อยู่มุกดาหาร
แล้วผู้บอกคือคือศรีสะเกษแม่
สำเนียงไปทางคุณเล่นมั้ย แม่นคักเลย กินไปไป
เอาอุ๋งอิ๋งกับน้องแบมมาเว้าใส่กัน
บ้านผม
ศรีสะเกษ
บ้านผมมีหลายเผ่า มีเจ็ดแปดเผ่าครับ
เจ็ดแปดเผ่า
มีหยอกมี
ไอ้เฉลียวอยู่อยู่เผ่าไหน
เล่า
เล่า
ผมเป็นเผ่าสบาย ไม่ถึงว่าเผ่าเผ่าเล่า
เริ่มลุยเริ่มลงมือครับพี่น้องมือนี้ เอาให้แล้วก่อนเที่ยงนะครับ ทุกระบบเอาให้แล้วก่อนเที่ยง แล้วเดินสายต่อสายเพิ่มสายแล้วก็เอาขึ้นจอครับ อันนี้กำลังเล็งมือขึ้นจอขึ้นยังครับ เปิดฤดูกาลใหม่ ตลาดเมกาเชฟร้อยเอ็ด เปิดฤดูกาลรอบสองครับ เมื่อคืนก็ซ้อมโชว์ กันจนดึก บ่แม่นดึกอะครับจนฮอดเช้าเลยครับ
ระบายระบาย โอ้จะเจ็บบูไปเอาให้ยุติ
กำลังเล็งกำลังลุย กำลังเล็งมือครับทุกระบบเลยตอนนี้ มือนี้มาแต่เว้นได้นั่งแต่เว้นครับมาก่อนได้นั่งหนามาซาได้นั่งหลังมาทีหลังได้ยืนครับ พื้นที่ดีครับบรรยากาศก็ดีนะครับเป็นพื้นปูน อย่างดีเลยครับพี่น้อง โอ้ย ข่อยว่าข่อยว่ามันซื้อไปให้ลูกชายบ่แม่นตัวแว่นเนาะ
เร็ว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 
บ่ข่อยบ่ฮู้ล่ะแต่ข่อยมีหลักฐาน
ว่าท่านได้บอกยังอยู่เด้อ บ่ได้บอกยังไปไว้ก็รับกรรมเด้อ ตีสนากล้อง
<laughs> เว้าตรงโพด <laughs> ครับพี่น้องมื้อนี้วันศุกร์เบิดมื้อนะครับมื้อนี้วันศุกร์เบิดมื้อครับมื้อแลงเจอกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง อยู่เมกาเชฟร้อยเอ็ดนะครับมื้ออื่นกับวันเสาร์ครับเบิ่งหมอลำแล้วก็นอนพักผ่อนครับพี่น้อง ม่วนๆมาให้กำลังใจทีมงานเฮาครับ บัตรราคาหน้างานหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ถ้ามาบ่ได้ก็เข้าชมกลุ่มปิดครับพี่น้อง หนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับ คืนนี้แสดงถึง น่าจะประมาณตีสี่ตีห้าครับ ต้องรอติดตามอีกเทื่อนึงครับว่าจะเคลียร์ได้ประมาณใดครับ ครับสำหรับคลิปนี้บอลก็ขอขอบคุณครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ